ช้กำลังพละกำลังและความสามัคคีซึ่งเราไม่ค่อยมีเท่าไหร่ แต่ว่าเกมนี้มันใช้แบบ IQ ใช้แบบสมองนิดนึงอะไรอย่างนี้ เรารู้สึกว่าเราจะได้เปรียบจากเกมนี้
เรื่องสมอง
แล้วคุณคิดว่าสีน้ำเงินเขาจะสามารถเอาชนะในเกมนี้ไปได้ไหม คุณคิดว่าพอมาใช้เรื่องของความคิดสมองหรืออะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
สีน้ำเงินเขาโอเคหรือเปล่าครับซาร่า
ก็ไม่น่าโอเคนะคะเพราะมาเป็นเงาเลยข้างหลัง
เดี๋ยวน้ำเงินอย่าน้ำเงินอย่าไปแอบ
แอบมาเนียนแอบมาเนียน
ค่ะ
น้ำเงินเดี๋ยวมา copy strategy ของคนอื่น
อย่ามาแอบฟังกลยุทธ์อันช่ำสมองของฉัน
ช่ำสมองคืออะไรเอ่ย
คือช่ำชองบวกกับแบบสมอง
มันมีเส้นกั้นบางๆ ระหว่างช้ำสมองกับช้ำเลือดช้ำหนอง
ไม่ครับ
ชอบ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 เรา
ฟอยครับ
เรายอมทุกอย่าง
strategy หรือว่ากลยุทธ์คืออะไรครับ
So for me, for my strategy
Yeah.
is about for the fast, the thinking, the intelligent about the team.
Yeah.
Hello, fan from Lazada worldwide and everyone who see live right now.
Yeah.
Okay. Don't forget
Don't.
Flash sale. Okay.
Yes.
Flash sale start at 9 baht. Yeah. My only one keyword 9 baht flash sale.
Hashtag
ไม่เขามีโปรหลาย ๆ อันลองอธิบายหลาย ๆ โปรหน่อย
We have too many promotion from Lazada, Lazada Mid-Year Super Sale.
Yes.
Yeah. You can shop จู้ใจรถ
เดี๋ยวนะจ๊ะ เดี๋ยวนะจ๊ะ
แล้วมันเป็นภาษาเหนืออะไรรถใหญ่กลาง
ชอบชู้ใจนี้ไม่ได้จริงๆ เอาล่ะ ทีมนี้เตรียมตัวแล้ว ทีมน้ำเงินซับนงซับหน้าเตรียมตัวกันแล้วนะครับเราต้องให้ทีมน้ำเงินเลือก
ค่ะ ค่ะ
ว่าจะใช้หมวดคำอะไร มีให้เลือกนะครับ ผลไม้ เครื่องใช้ไฟฟ้า อาหาร และกีฬา น้ำเงินเลือกครับ
กีฬาค่ะ
กีฬา
กีฬานะคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยควรปรึกษาเพื่อนด้วยป่ะอันเนี้ย
ไม่ได้คุณตอบมาแล้ว
เอาเหรอ
กีฬา
กีฬาได้พี่
อ๋อกีฬาค่ะ
กีฬาง่าย
เอาล่ะ
กีฬา
เดี๋ยวให้ทีมน้ำเงินเขาเตรียมตัวหาคำมกคำใบ้แต่อย่าลืมด้วยนะครับ ใครที่ดูเราอยู่เชียร์ทีมไหนแฮชแท็กทีมมาหน่อย
ใช่
ทีมน้ำเงินหรือทีมชมพู
ถูกต้อง
ใช่ใส่แฮชแท็กมาได้เลยใต้คอมเมนต์นี้นะคะ
ค่ะ
อ่ะพร้อมแล้วเหรอคะทีมน้ำเงินค่ะ มาแล้วนะคะ โอเค
ยังไม่พร้อม
เดี๋ยวขอเสียบก่อนเดี๋ยวขอเสียบ
นอกจากแฮชแท็กทีมแล้วยังมีแฮชแท็กกิจกรรมนี้ด้วย
ได้แล้วอ่ะเธอพูดสิ เธอพูด
Your hashtag when you comment LazadaMidYearGrandShow.
One more time, one more time.
One more time, hashtag LazadaMidYearGrandShow.
แฮชแท็กกันเข้ามาด้วยชื่นชอบทีมไหนนะครับทีมมาเลยทีมชมพูแล้วก็เป็นวรรค
ใช่ แต่ต้องใบ้ให้เขาตอบใช่ปะ
LazadaMidYearGrandShow นั่นเองนะครับ
มา
เอาแหละตอนนี้นะคะ แต่ละคนมีคำใบ้เรียบร้อยแล้ว
แขกเขาไหวหรือเปล่าอ่ะภาษาไทยอ่ะ คุณเป็นฝรั่งอ่ะ คุณลูกครึ่งคุณได้
ทำไมฉันจะท่องไม่ได้
อย่างเช่น
ก็เอยกอไก่
แล้วอะไรต่อ
แล้วอะไรต่ออะไรต่อ
คอคน
แขแขไม่เอาดีกว่าเล่นเกมดีกว่าและตอนนี้นะครับ
ภาษาไทยอ่ะ
ตาต่อตาคำต่อคำเกมกับหมวดกีฬา
เดี๋ยวฉันงงมากที่ให้อีแขใบ้อ่ะทำไมมั่นใจส่งให้อีแขใบ้เหรอ
ทำไมเป็นคนแรกอะแข
หรอ
ไม่คุณพิธีกรแต่ว่าผ่านได้ใช่ป่ะ
ไม่คืออย่างนี้
ห้ามหันหลัง
ถ้าทายไม่ได้จริง ๆ ก็ผ่านแล้ว ก็เปลี่ยนคนมาใบ้
คนเล่นอย่าหันหลังให้กันนะ โอเคนะ โอเค 1 2 3 ไปค่ะ
เริ่มครับ
อันนี้คืออะไร
ว่ายน้
แต่ถืออะไรถือแล้วก็
โอ้ยากอันนี้ยาก
เฮ้ย
มึงจะไปไหนไปนู่น
เพื่อนช่วยได้ไหมครับอะไร บาสเกตบอล
อ่า
ผมใบ้เหรอ
เออ
เนี่ยมวย
มวย
เออ
ฮะ มวยปั้ม
อะไรอ่ะ เหมือนมอนซ่อนผ้าเลยไม่ใช่ใช่ไหม
พูดได้พูดได้
อะไรอ่ะ
NFL NFL
ฮะ
NFL
มวยไทย มันคืออะไร I know I know รักบี้รักบี้
NFL อีกอย่างหนึ่งที่ใส่หมวก
อเมริกันฟุตบอล
ถูกครับ
เออ
โอ้โหยากอันนี้ยาก
ภาษารวมภาษารวมของทั้งหมด
30 วิ
ภาษารวมของทั้งหมด
30 วิ
30 วินาทีค่ะ
มีความ
30 วินาที
โอ้ย
ผ่านว่ะคุณได้ไป4-5 คำเองนะ
ว่ายน้
ทีมเราสามารถพูดได้นะ
วิ่ง
ตาใสแล้วคิด
วอลเลย์บอลวอลเลย์บอลเบสบอลแบดมินตันแบดมินตัน
แบดมินตัน
แบดมินตันค่ะ
เฮ้ยเฮ้ย go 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 อะไรอะไรอะไรเออ go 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 เฮ้ยเออ
ถูกต้องค่ะ
หมดเวลา หมดเวลา
เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะเดี๋ยวให้ทีมงานรวบรวมก่อนว่าทีมสีน้ำเงินเนี่ยทำไปได้กี่คะแนนค่ะ
ถูกต้องนะครับตอนนี้เนี่ยประมวลอยู่ประมวลเขาเมื่อกี้ได้ไปหลายคำนะครับมีแบดมินตัน
แบดมินตันได้
มีฟุตบอลที่ก่อนจะเป็นฟุตบอลคือบัลเล่
งงมาก
งงมาก
อันเล่
แต่ว่า
อันเล่บัลเล่
ติดคำหนึ่งครับ
อะไรครับ
มวยปั้ม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ใบ้ยังไงอะ
น้องวินน้องวิน
วินลองใบ้คำว่ามวยปล้ำใหม่ทีสิลูก
นี่มวยครับ
แล้วก็ไงปั้ม
ปั้ม ปั้ม
เดี๋ยว
ไม่เหมือนแบบตั้ม
ไม่ปั้มก็แบบว่าปั้มปั้ม
ปั้มกันอย่างนี้เหรอ
กระโดดไปเลย
ปั้ม
ปั้มอย่างนี้ไง
ก่อนขึ้นโชว์ก่อนขึ้นโชว์มวยปั้ม
และทีมสีน้ำเงินทำไปได้8คำ8คะแนน
เรา 13 เลยเดี๋ยวทำให้ดู
สีชมพูเชิญครับสีน้ำเงินมาเลย
พูดแล้วนะพูดแล้วนะ
10ไม่ต่ำกว่า
ดูนะ
10ไม่ต่ำกว่า
ถึง13ล่ะ
ไม่ต่ำกว่า10คุณได้8เอง
ถ้าไม่ถึง13ล่ะ
ก็แล้วแต่
เออก็ไม่ถึง13
เอาล่ะอย่างที่เราบอกไปนะครับทั้งสองทีมเนี้ยมีเวลาทีมละ 90 วินาทีนะครับเราก็จะคอยขานเวลาให้แบบนี้นั่นแหละ
ใช่
แล้วก็จะใบ้คำกันไปนะครับตามหมวดต่างๆตอนนี้เนี่ยเมื่อกี้สีน้ำเงินใช้ทีมหมวดกีฬาไปแล้วนะครับจะเหลือหมวดอาหาร หมวดเครื่องใช้ไฟฟ้าและหมวดผลไม้นั่นเอง
เดี๋ยวให้เขาเลือกนะคะว่าจะใช้หมวดไหนนะคะ แล้วก็อย่าลืมนะ ตอนนี้เราแข่งขันกัน
มีผลไม้
มีผลไม้เครื่องใช้ไฟฟ้าแล้วก็ อาหาร
ครับ
เหลือ3หมวดนะคะ ตอนนี้คุณผู้ชมที่ดูไลฟ์อยู่ตอนนี้เชียร์ทีมไหนใส่แฮชแท็กมาเลยนะคะ ทีมน้ำเงินหรือทีมชมพูค่ะ
ใช่แล้วแล้วก็อย่าลืมแฮชแท็ก
เราจะทำให้
ใช่แล้วค่ะ
LazadaMidYearGrandShow นั่นเองนะครับเดี๋ยวไปคุยกับสีน้ำเงินหน่อยนึง
เป็นยังไงบ้างเมื่อกี้ใบ้คำแล้วถือว่ายากไหมหมวดกีฬา
ก็จริงๆน่าจะมีหมวดอื่นยากกว่านี้ครับ
คิดตัดสินใจแล้วครับว่าคิดจะเลือกหมวด
เดี๋ยวก่อนเขาพูดคุยกันอยู่
แป๊บนึงนะชมพูเดี๋ยวเราให้ถามก่อนน้อง กลับมาที่สีน้ำเงินเป็นไงบ้างครับ
ครับก็พอใจครับพอใจคิดว่าทุกคนทำได้ดีครับ
คิดว่าการใบ้การมวยปล้ำของวินเนี่ยเราโอเคไหมครับ
คลิกครับทีเดียวรู้เรื่องครับ
รู้เรื่องทีเดียวรู้เรื่อง
รู้ไง
แล้วเธอรู้เรื่องไหม
ยาก โอ้เรายากยากแล้วก็งงกับตัวเองแหละ นี่เธอฉันคุยอยู่ ไม่เราก็งงกับตัวเองไง แล้วไปยืนทำไมภาษาไทยไม่ได้รู้เรื่องกับชาวบ้านเขา
แล้วมายืนทายก่อน
แล้วการที่คุณใบ้ฟุตบอลเป็นคุณใบ้ว่าอะไรนะครับ
go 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 อะไรอะไรอะไรแล้วก็เตะ
อะไร
แล้วทำไมถึงตอบว่าบัลเล่ทำไมถึงตอบว่าบัลเล่
แต่ว่า go go go
อะไรอะไรอะไร
ก็ได้อยู่
ได้
บัลเล่
ได้อยู่
บัลเล่
บัลเล่แต่ถ้าเกิด go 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 ฉันบอกเต้นละติน
ลีลาลีลา
แต่ไม่ใช่งงว่าทำไมไม่ได้กรีธา
โอ้
ไม่มันยาก
เมื่อกี้คำว่ากรีธา
ก็บอกแบบรวมไง
นึกไม่ทันอย่างไง
โทษเขาเดินไปไหนครับ
ตกลงเลือกหมวดไหนคะทีมสีชมพูค่ะ
สีชมพูพร้อมยังเอ่ย
หมวดอะไรคะ
เครื่องใช้ไฟฟ้า
โอเค
ยากเหมือนกันนะ
งั้นเดี๋ยวต้องติดคำนะคะ แต่ละคนนะคะ
ใช่แล้วนะครับฟอยหันมาจ้า
โอเค
ถามฟอยนะครับ มีกล้องรับฟอยไหมเอ่ยฟอยพร้อมไหมตรงนี้
ตอนนี้ผมพร้อมมากเพราะว่าเกมอะไรที่มันต้องใช้เขาเรียกว่าอวัจนภาษาหรือว่าภาษากายเนี่ยผมว่าที่จะเก่งเพราะผมเป็นคนแสดงละครสื่อสารทางร่างกายเนี่ยผมถือว่าเก่งมาก
อุ้ย
ใจเย็นๆค่ะแขไม่เอาไม่เอาเราไม่ขึ้นเราไม่ขึ้นใจเย็นๆนะใจเย็นๆนะ
มันแบบชอบเป็นอย่างเงี้ย
ทำไม
อ่ะโมโหอ่ะ
ฉันทำอะไรอ่ะ
ไม่แล้วมันรู้ด้วยนะว่ามันจะชนะแล้ว แล้วเราก็รู้ด้วยมันก็จะชนะ
ใจเย็นๆใจเย็น
เอาล่ะทุกคนนะครับทีมสีชมพูพร้อมแล้ว 90 วินาทีกับเกมตาต่อตาคำต่อคำพร้อมแล้ว
ไปค่ะ
ขึ้นดูดฝุ่น
ไปไหน
พูดได้นะพูดได้พูดได้
นวด
เครื่องนวดถูก
ค่ะ
เปิดปุ๊บหายใจสบายเลย
เปิดปุ๊บหายใจสบายเครื่องฟอกอากาศ
ถูกต้องค่ะ
หิวหิวหิว
ตู้เย็น
ไม่ใช่ร้อนร้อนร้อน
ตู้ไมโครเวฟ
ถูกต้องค่ะ
หิวหิวหิว
เวลาหิวเวลาหิวต้อง
หม้อหุงข้าว
ถูกต้องค่ะ
เอาไว้จับโจรจับโจร
กล้องวงจรปิด
เออ
ของร้อนเข้าไปแข็งเลย
เอาแข็งเหรอ
แข็งเลย
freeze ตู้เย็นตู้เย็น
เอาเหรออย่าพี่บอยมอง
ฮัลโหลฮัลโหลเสียงก้องกังวาน
ไมโครโฟนลำโพงเวลาแชทเวลาแชท
คีย์บอร์ด
ต้องใช้อะไรเวลาแชท
คอมพิวเตอร์คีย์บอร์ด
คอมพิวเตอร์คอมพิวเตอร์ถูก
ลำโพงใหญ่ๆลำโพงใหญ่ๆดูหนังในห้องลำโพงใหญ่ๆ
home theater
ค่ะเก่งมากเก่งมากเก่งมาก
หนาวปุ๊บร้อนเลย
แอร์ร้อนน้ำร้อนน้ำร้อนเครื่องทำน้ำร้อนเครื่องหุงต้ม
ไม่ใช่คำว่าร้อน
30 วินาทีสุดท้าย
30 วิสุดท้าย
โอ้โหเปิดปุ๊บเล่นปั๊บเป็นสมุดเหมือนสมุดอ่ะ
โน้ตโน้ต
แล้วก็เป็นหนังสือ
โน้ตโน้ต
เร็วพี่
ถูกต้องค่ะ
พี่บอย
แต่ถ้านับเป็นคะแนนดิบเกมแรกเรานำ9แต้ม
อ๋อ
10 วิสุดท้าย
เวลาแบบว่าเวลาแบบซักเสร็จแล้วต้องใส่อะไร
เครื่องอบผ้า
7 6
พัดแล้วก็มีน้ำพัด
สามเครื่องปรับอากาศเฮ้ยคะแนนเราทะลุหรือเปล่าวันเนี้ย
ลงไอ้นะ
จะไปถึง 25 หรือเปล่า
ต้องบอกว่าทีมชมพูไม่ธรรมดานะทำไปหลายคะแนน
ทำไปได้ดี
ใช่
เหมือนแค่มองตาก็รู้ใจ
ใช่ค่ะ
ตอนแรกเครื่องดูดฝุ่นฉันช็อกมากตอบได้ไง
ตกใจว่ารู้ได้ยังไง
เข้าใจ
วืดวืดวืด
เข้าใจบ้างเข้าใจ
ใช้บ่อยใช้บ่อย
เอาล่ะตอนนี้เนี่ยเราต้องมารวมกันนะครับและสีชมพูทำไปได้ทั้งสิ้น13คำ13คะแนน
เป๊ะเลยพี่บอย
เก่งมากเก่งมาก
เป็นยังไงล่ะแข
อ้าว
มัน 13 เป๊ะเหมือนที่ฉันพูดไหม
อยากให้ฉันพูดเลยนะตอนแรกฉันได้8คะแนนฉันได้ว่าฉันได้เยอะแล้วนะพอพวกเธอได้13ฉันร้องกรี๊ด
มันก็ทำไมสรุปทีมนั้นเขายังไง
ฮะเขาได้13 13ร้องกรี๊ด
พอเขาใบ้คำอยู่มันคลายไหม
มันคลายไหมมันคลายไหม
มันคลายฉันคลายฉันเห็นเขาเล่นได้กูเขาเก่งกันเลยฉันตกใจหันมาโอ้ฉันคลาย
เอาล่ะเดี๋ยวเราจะมีแข่งกันอีกหนึ่งรอบด้วยกันกับเกมนี้
รอบเดียวรอบเดียวเดี๋ยวเราจะไปเกมต่อไปกันเลย
งั้นไปเกมต่อไปเลย
เมื่อกี้นะคะต้องบอกว่าสีชมพูทำคะแนนได้ดีมากนะคะและเกมที่3นี้เราจะให้ทีมที่คะแนนน้อยกว่าเล่นก่อน
ได้ครับ
และเกมที่3ของเราชื่อเกมว่าเกมภาพแห่งชีวิต
เชิญสีชมพูมาเลยจ้า
เชิญเลยครับ
ขอมาเซตก่อนสีน้ำเงินนั่งก่อนรอก่อน
ทุกคนรอก่อนเพราะเดี๋ยวเราให้เซตฉากแป๊บนึง
ขอมาเซตภาพก่อน
เดี๋ยวอะไรคะ
ขอช่วงนี้ต้อง social distance
นะ
เพราะว่าเกมแห่งชีวิตนี้นะคะต้องบอกว่าเป็นเกมที่ตัดสินนะ
ครับ
ว่าตกลงทีมไหนชนะจะเป็นทีมน้ำเงินหรือว่าทีมชมพูนะคะ
ใช่แล้วนะครับกติกาเนี่ยง่ายมากเลยนะครับเราจะมีภาพของปรัชนีหนึ่งคนภาพเนี่ยก็จะเรียงกันตั้งแต่อายุเนี่ยน้อยๆเรียงไปเรื่อยๆนะครับค่อยๆมากค่อยๆมากค่อยๆมากไป
ทุกคนฟังกติกานะคะเดี๋ยวเราจะมีภาพเนี่ยมันจะเป็นภาพของปรัชนีอย่างที่อ๋องบอกเรียงตั้งแต่อายุน้อยไปถึงอายุมากฝั่งนี้ายฝั่งนี้คืออายุน้อยไป
ครับ
ครับ
เรียงไปจนถึงฝั่งนู้นคืออายุมากสุด
ซ้ายไปขวา
ใช่ซ้ายไปขวานะคะ
ครับ
แต่มันจะวางแรนดอมกันอยู่
ใช่
เราต้องเรียงให้ถูก
สลับเอาเอง
ปรึกษากัน
นะ
โอเค
เข้าใจไหมเรียงตั้งแต่อายุน้อยไปอายุมากที่สุด
เดี๋ยวให้ส่งตัวแทนหนึ่งคนมาเล่น
ได้
แต่ว่าที่เหลือเป็นที่ปรึกษาได้ว่าตกลงอันไหนแบบน้อยสุดไปหามากสุดนะคะ
ถูกต้อง
อย่างนี้
นะครับ
เสนอตัวเลยดีกว่าครับ
ยังไงคะ
พี่แขกครับ
แต่ตอนนี้แขกไปไหนเราก็ไม่รู้นะครับ
เดี๋ยวก่อนแขก
อยู่
คะ
ฝั่งนี้เสนอตัวไปแล้ว ฝั่งหนูขอเสนอใจได้ไหมคะ
อย่าตลอด
เอาล่ะเดี๋ยวรอทีมงานเราแป๊บเดียวนะครับ
กติกาพูดว่าอะไรครับเมื่อกี้
ให้เรียงอายุจากมากจากน้อยไปมาก จากฝั่งซ้ายไปทางนู้นทางนู้นไปมาก
เดี๋ยวเราจะมีภาพแขฟังนะเราจะมีภาพ และจะให้เรียงเนี่ยภาพเมื่อเปิดมาให้เรียงอายุ ภาพไหนอายุน้อยสุดไปจนถึงมากสุด
ไม่อายุใครคะ
ไม่
อายุปรัชนีในภาพ
ให้เรียง
ไปรษณีย์
ปรัชนีก็คือบุคคลที่อยู่ในภาพนั้นโอเคนะ โอเคเข้าใจนะค่ะ
นี่เลย
ส่งตัวแทนมาหนึ่งคนแนะนำว่าอย่าส่งแข
ใช่ไป
ไป
อ่ะ
ผมหมอ
เราทีมน้ำเงินเล่นก่อน
ทีมน้ำเงิน
ทีมน้ำเงินมา
ทีมน้ำเงินมาเลยค่ะ ส่งตัวแทนมา
สรุปว่าทีมน้ำเงินเนี่ยน้องวินจะเป็นคนเล่นนะครับแต่ว่าเราขอ
เดี๋ยวเราเนื่องจากว่าฟังก่อนทุกคนเนื่องจากว่าเมื่อเราเปิดภาพเราจะจับเวลาทันที เพราะฉะนั้นเดี๋ยวขอส่งตัวแทนมาประจำแต่ละที่เพื่อเปิดภาพพร้อมกัน
คนเดียว
ค่ะโอเค
แต่ว่าคนเล่นจะมีแค่วินคนเดียว
ใช่และ
นะครับยืนเฝ้าเลยแต่ละ
เปิดภาพพร้อมกันแต่วินเปลี่ยนภาพคนเดียว
ใจเย็นนะเดี๋ยวนับก่อนนะขอนับเข้าดาวนะ
รู้สึกเป็นส่วนเกิน
ไม่ฝั่งนู้นมีอันนึง
เปิดอย่างนี้ไม่มาเลยไม่มีเพลงเลยเหรอ
โอเค
เดี๋ยวก่อนดิเดี๋ยวก่อนดิ
โอเค
เดี๋ยวก่อนเราก็วินน่ะ
ผมยืนดูเลยได้ไหม
นี่ไง
อย่างนี้ผมยืนดูเลย
ได้
โอเค
เปิดสองอันเลยครับ
เปิดอะคือเปิดอย่างนี้นะเปิดอย่างนี้นะกับหัวนะกับหัว
นะกับหัวโอเคพร้อมนะ3 2 1เริ่มค่ะจับเวลา
แยกไม่ออกเลยอ่ะแยกไม่ออกเลยอ่ะ
อายุน้อยไปหาอายุมากนะคะอายุน้อยว่าภาพนี้เมื่อไหร่ยังไงบ้าง
ไม่อันนี้ไม่น้อยอันนี้ถ่ายงาน
อันเนี้ยผมว่าอันเนี้ยจบจริง
เข้าวงการใหม่ๆ
ผมว่าอันเนี้ยจบปริญญา
เข้าวงการใหม่ๆ
10 วิสุดท้าย
อันนี้เข้าวงการใหม่ๆแล้วก็มาแต่งงาน
10 วินาทีสุดท้ายค่ะ
10 9
เร็ว
6 7
เปลี่ยน
5
อันนี้แต่งงานอันนี้แต่งงานแล้ว
1หมดเวลา
อันนั้นเพิ่งเรียน
หมดเวลา
หมดเวลาหมดเวลา
หมดเวลา
ตายแล้วพี่ด้าฉัน
หายังไงหา
เธอ
ปรัชนีเป็นฉันเอง
ออกไปด้านข้างก่อนออกไปด้านข้าง
เคลียร์ภาพก่อน
ใช่
เคลียร์ภาพก่อน
แยกไม่ออกเลย
ชมแป๊บนึงค่ะ
ทำไมคะ
ทำงานมีผัว
ชื่นชมแล้วเป็นยังไงคะภาพของดิฉัน
ว้าวซ่ามาก
เรียกไม่ถูกเลย
ถูกต้องนี่คือสิ่งที่ทีมสีน้ำเงินเรียงมานะคะ
อันน้อยสุดคือภาพนี้
ใช่ มากสุดคือภาพนี้ การที่มากสุดเป็นดาด้าใส่ชุดนักเรียน ฉันงงเหลือเกินว่ามีชุดนักเรียนไว้ใส่กับใคร
ฝั่งนู้นน้อยสุดไม่เหรอครับ
ฝั่งนู้นมากสุดค่ะ
อ้าว
ตายเลยอย่างงี้เสียดาย
ไม่ต้องอ้าวไม่ต้องอ้าว
ไม่ต้องอ้าวนะ
ไม่ต้องอ้าว
อ่ะมาดูกันว่าจะถูกกี่จุดนะคะ
และทีมสีน้ำเงินทำไปได้ถึง
0 คะแนนค่ะ
ว่า
ไม่ถูกเลย
ผิดหมดเลยครับผิดหมดเลย
ไม่ให้นะคะ
ขอลองเรียงใหม่ดีๆสักรอบได้ไหม
ฮะ
ยังไงเราก็คืออันหนึ่งก็ต้องถูก
คิดว่าภาพไหน
เรียนจบเรียน
ผมว่าเรียนจบผมว่าเรียนจบ
ภาพไหน
เรียนจบ
ภาพไหนเด็กสุด
ภาพนี้ครับ
นั่งริมน้ำ
ไม่ อันเนี้ยดูเหมือนไปทำงานรับบทเป็นนักเรียน
นี่ไงให้เจ้าของภาพพี่ด้าเลี้ยงได้ไหมพี่ด้าเฉลยดิ
อย่างงี้
ผมว่าภาพนี้เด็กสุด
ให้ดาด้าเป็นคนเฉลย ให้ดาด้าเป็นคนเฉล
เดี๋ยวฉันจะเรียงให้
ย
ภาพเด็กสุดภาพนี้คือภาพแรก
อ้าว
ตอนฉันอายุ 19 ปี
อ้าวเหรอ
นี่อายุ 19 ปี
แกแต่เป็น 19 ที่
หน้าแก่มาก เป็น 19 ที่หน้าแก่มากพูดเลย แล้วก็อันนี้คือภาพที่ 2 ถูกต้อง
จ้า
รับปริญญา
อันนี้สิ อันนี้ไหมเข้าวงการ เป็นดีเจ เป็นดีเจ
อันนี้ภาพที่ 3 ภาพที่ 3 ก็คือว่าเป็นดีเจเพิ่งเริ่มต้น เริ่มต้นทำงานเมื่อปี 2000
แล้วตองอแต่งงาน
แล้วก็อันนี้คือตอนแต่งงาน
นั่นเห็นไหม
ตอนแต่งงาน แล้วก็คิดว่าภาพไหน ถูกต้องแล้วภาพนี้ถูกต้อง
แบบนี้ถึงจะถูกต้องนะครับ
ค่ะ
โอ้โหเมื่อกี้เรียงผิดเมื่อกี้เรียงเป็นว่าอะไรรู้ปะ
เรียกว่าอะไร
ทำงานก่อน
ค่ะ
เสร็จแล้วก็แต่งงาน
อ่า
แล้วก็เรียนจบ
สีน้ำเงินทำไป0 คะแนนเดี๋ยวขอทีมงานเปลี่ยนเซตนิดนึงนะครับ
เรียงให้ผิดหมดก็ไม่ง่ายนะ
เอาล่ะ เดี๋ยวสีชมพูต่อไปก็จะต้องเล่นแบบนี้อีกหนึ่งครั้ง
อย่าลืม
เราก็มาดูกัน
ฝั่งนี้คืออายุน้อยสุดไปหามากสุดนะคะ
ถูกต้องเราก็จะเก็บคะแนนกันไปเรื่อยๆ ถูกไหม
ได้เลยครับ
เข้าใจป่ะ
เข้าใจนะ
เข้าใจค่ะ
มีตั้งแต่เพลงมา
อะไร
อะไร
ต่อไปอาจจะไม่ใช่ภาพฉันก็ได้ใครจะไปรู้
ใครจะไปรู้
ภาพกู
ฮะ
มารีป่ะตั้งแต่วงมารีเลยป่ะ
บางทีอะ ภาพฉันก็อาย
แต่หวังว่าคงไม่ใช่ภาพแขนะ เพราะว่า
ทำไมอะ
ไม่สามารถเอาพัฒนาการของลิงอะมาให้คนเราไม่ได้ มันยาก
อำตัวเอง
มันยาก
อำตัวเองนะ
เราขอแอบดูก่อนเราขอแอบดู
ขอแอบดูก่อนว่าภาพใครได้เราไปดูซิ
ขอแอบดูก่อนว้ายอ่ะโอเค
ว้าย
ทีมต่อไปคือทีมสีชมพู
สีชมพูเตรียมตัว
ส่งตัวแทนหนึ่งคนค่ะ
เอาสิงโต
แล้วก็มาช่วยเปิดแผ่นป้ายนะคะเพราะว่าหลังจากเปิดแผ่นป้ายเราจะจับเวลา
เอาใครวาง
ใครทายใครเป็นคนวาง
สิงโตไหม
สิงโตเหรอ
สิงโตเป็นคนวางนะแต่เราช่วยช่วยกัน
โอเคสิงโตเป็นคนวางเพราะฉะนั้นสิงโตดูเลยนะคะ
ปอยเราไม่อยากให้เธอชนะเลยอ่ะ
3 2 1
เริ่มครับ
โอ้
เจ้าพี่แข
อะไรวะเนี่ยโอ๊ย
ผมว่า
อันนี้แรกอันนี้แรก
เฮ้ยไม่อันนู้น
แต่อันนี้ง่ายกว่า
ผมว่านั้นแหละใช่
อันนี้แรกแล้วอันนี้แรกแล้ว
อันนี้นานแล้ว
อันนี้ใหม่ป่ะอันนี้ใหม่กว่าป่ะอันนี้ใหม่กว่า
หลัง
นี่หลัง
เท่ว่ะ
เฮ้ยแต่ว่าอันนี้ใหม่กว่าว่ะ
10 9 8 7 6 5 4 3 2 1
หมดเวลา
เธอน่ารักเธอน่ารัก
หมดเวลา
ขอโทษนะคะ
มากเลยอ่ะ
พอเปิดภาพมาเจ็บไปภาพตัวเองจะลอง จะลองว่า
ฝรั่งมาก
เอาล่ะ นี่คือการเรียงลองวิเคราะห์ดูนะอ่ะอันนั้นก็ดูจะเป็นภาพแรกก็น่าจะเป็นไปได้
น่ากลัวนะแบบหมายถึงว่าแบบ
ง่ายเป็นรูปคุณได้ง่ายอ่ะมันเด็ก
แต่น่าจะเป็นภาพนี้สมัยผม
เด็กเลยเด็กเลย
สมัยผมดกด้วย
และเราจะมาดูกันนะครับว่าสีชมพูทำไปได้3ภาพ3คะแนน ให้แขเฉลยหน่อย
ภาพไหนภาพแรก ภาพไหนภาพแรก
เกลียดจะงอยเกลียดจะงอยซูเปอร์แมนมึง
อันนี้ภาพแรก
อันนี้ถูกนะตอน
อันนี้ถูก อันนี้น่าจะตอนไปอยู่สวีเดนใหม่ๆ น่าจะประมาณ9ถึง10 ขวบ อันนี้เป็นรูป อันนี้เป็นแบบ school photo
อันนี้ล่ะ
ใครอะ อันนี้ต่อจากอันนี้เริ่มทำงานละ
อ๋อเหรอ
อันนี้เริ่มทำงานอยู่ travel agency ละ
ใช่โตแล้วเนาะ
ใช่ และอันนี้ถูก อันนี้มาเมืองไทยใหม่
ๆอ๋อใส่ชุดไทยเลย
ใช่ อันนี้มาเมืองไทยแบบว่ารอบแรกตอนนั้นมาเที่ยวยังไม่ได้เข้าวงการ
จ้า
แล้วภาพต่อไปคืออะไร
แต่3อันเนี้ยรู้เดี๋ยวก่อนนะนิมนต์นะคะท่าน
ไม่ใช่ผ้าอันนี้ผ้าเช็ดตัวเฉย
ๆผ้าไปเฉย
ๆไอ้ตรงเนี้ยตอนไหนเริ่มขายตอนไหนเริ่มขาย
ฮะ
ภาพไหนเริ่มขาย
ขายอะไร
ขายบ๊วยไง
อ๋อไม่มันมีก่อนเดี๋ยวก่อนมันเป็นเรียงทำงานรู้สึกน่าจะเป็นแบบนี้นะถ้าจำไม่ผิด
อันนี้คือมาถึงเมืองไทยทำงานใหม่ๆ
ใช่
ค่ะ
แล้วก็สองนี่น่าจะเป็นอันนี้แบบนี้ใช่
ก็เท่ากับว่าสามภาพไม่ถูกว่าสามภาพหลังไม่
คนดูในไลฟ์คะรบกวนอย่าแคปหน้าจอหรือว่าอะไรทั้งนั้นนะคะอันนี้คือผ้าเช็ดตัวนะคะ
เอาล่ะทำไปได้3ภาพ3คะแนนเอาล่ะเชิญทุกคนตรงกลางเวทีเลยนะคะ
ไปแล้วสีน้ำเงินกันเลยฮะ
อันนี้ขออนุญาตถามนะคะ
ยังไงคะ
แขสามารถเอารูปนี้กลับบ้านได้ไหมคะ
ได้สิเดี๋ยวขอทีมงานให้
งั้นผมขอรูปพี่ดาด้ากลับบ้านได้ไหม เข้าไปทำอะไร
น้ำเงินยืนฝั่งนี้เลยจ้าชมพูยืนฝั่งนู้นนะครับเราต้องมาสรุปกันนะครับว่าทีมไหนจะเป็นผู้ชนะไปจากการแข่งขันทั้งหมด3เกม
เดี๋ยวเรามาสรุปคะแนนนะคะว่าแต่ละทีมได้คะแนนเท่าไหร่กันบ้างตลอดทั้ง3เกมที่แข่งกันมานะคะทีมสีชมพูได้43คะแนนค่ะทีมสีน้ำเงินได้47คะแนนนั่นหมายความว่าผู้ชนะของเราคือทีมสีน้ำเงินค่ะ
Oh my god My God
ยินดีด้วยนะคะทีมสีน้ำเงิน เก่งมากเลย เราเนื่องจากว่าทีมน้ำเงินชนะไปแล้ว เรามีของรางวัลปลอบใจให้ทีมสีชมพู เอาภาพรัศมีแขกลับบ้านไปได้เลยนะคะ เรามอบให้ค่ะ
ฝันที่เป็นจริง
เอาล่ะวันนี้นะครับสนุกสนานมากๆเลยนะครับกับการแข่งขันของทั้งสองทีมนั่นเองนะครับเราก็เล่นกันพอแบบหอมปากหอมคอ คนเชียร์เข้ามาเลือกทีมกันเยอะมากเลย เชียร์ทีมน้ำเงินเชียร์ทีมชมพูกันนะครับ
ค่ะเป็นยังไงบ้างวันนี้แต่ละคนมาแข่งกีฬากับเรา Last Sport Day ค่ะ
ผมบอกเลยว่า
เป็นยังไง
ถ้านับจำนวนเกมอะ
ค่ะ
ทีมผมชนะ
ทำไมอ่ะ
ก็ผมชนะ2เกม
อ๋อถ้านับเกมแต่นี้เรานับคะแนน
แต่นี้เรานับคะแนนดิบไง
ใช่
เอาล่ะวันนี้ให้แต่ละคนเนี่ยนะครับทิ้งท้ายกับคุณผู้ชมนิดนึงดีกว่านะครับเริ่มที่น้องไบรท์จ้า
ครับหอบอยู่ครับ
ทำไมไบรท์ตอบสั้นจังเลยจ้า
ยังครับ
อ๋อไบรท์หอบอยู่ไบรท์หอบอยู่
ได้รางวัล
โอเคครับน้องวินว่าไงครับ
ครับครับผมก็ฝากด้วยนะครับกับคูปองส่วนลดนะครับ800 บาทนะครับแจกทุก 10 โมงเช้านะครับอย่าลืมรีบเข้าไปเก็บกันเยอะๆนะครับ
และที่สำคัญหลังไลฟ์นี้นะครับเที่ยงคืนปุ๊บ Midnight Voucher นะครับ 1,000 บาทเข้าไปเก็บกันด้วยนะครับ
ค่ะน้องคริสล่ะคะ
ครับผมของคริสนะครับเคซี่แบรนด์ Mega Offer นะครับผมก็จะเป็นสินค้าราคาสินค้าแบรนด์ดังนะครับผมราคาดีมากๆเลยนะครับ2ชั่วโมงนะครับตั้งแต่เที่ยงคืนถึงตี 2ครับ
ว้าวสิงโต
จ้า
ของผมเนี่ยรอดีลเด็ดจำกัดเวลานะครับผมทุกราคาสินค้าเริ่มต้นที่ 1 บาทเท่านั้นนะครับแล้วก็เหมือนทุกคนเลยก็คือเริ่มต้นที่เที่ยงคืนนี้นะครับอันนี้คือ
ซึ่งเราจะมีประมูลรูปนี้กันด้วย
ไม่ใช่
ไม่ใช่เอาเป็นว่าวันนี้นะคะใครรักทั้งน้องไบรท์น้องวินนะคะหรือว่าคริสสิงโตอย่าลืมใส่แฮชแท็กด้วยนะคะว่า LazadaMidYearGrandShow กันด้วยเนาะ
ใช่แล้วจีน่าว่าไงจ๊ะ
จีน่าก่อน
ให้จีน่าก่อนสิ
อยากจะบอกว่าขอบคุณ Lazada งามๆมากๆที่ให้เราได้มาร่วมเล่นเกมกันวันนี้นะคะแล้วก็มีโปรดีๆแล้วก็สินค้าดีๆลดสินค้ามากมายมีคูปองอะไรมาแจกกันอีกค่ะขอบคุณมากๆเลยค่ะ
แล้วฟอยล่ะคะฟอย
นี่ไงนี่ไงกำลังดูอยู่
อะไรของคนนี้อะไร
อะไร อะไรกันนะ
อะไรมันคืออะไรยังไงเธอทำอะไรกันอยู่ทำงานทำไมเอาโทรศัพท์มาเล่น
ก็นี่จะช้อปปิ้งแล้วก็จะเที่ยงคืนแล้วเตรียมจอกดหัวใจไปก่อนล็อกเอาไว้ก่อนจะช็อปอะไรบ้าง
เขามีมากกว่าเราอ่ะ
นี่ต้องกดใช่เพราะต้องบอกเลยนะต้องกดดูอยู่เนี่ยบอลลูน voucher เนี่ยอะไรนะเด้งขึ้นมา
ราคาไหม
ฉันร้องกรีดเลย จริงจริงจริงแต่ฉันก็ไปกดซื้อพอจะซื้อฉันได้ของตู้ฉันตาย
นอกจากนั้นก็ยังมี flash sale ด้วยนะครับเริ่มต้นที่9 บาทเท่านั้นเองด้วย จำแค่นี้
ได้พูดแล้ว
ตลอดทั้งรายการ
เริ่มต้นที่9 บาทนะคะเอาล่ะวันนี้ขอบคุณมากๆเลยนะคะทั้ง2ทีมค่ะทั้งทีมชมพูแล้วก็ทีมน้ำเงินด้วยขอบคุณมากๆนะคะ
เอาละครับยังมีโปรโมชั่นดีๆอีกมากมายก็ต้องติดตามกันที่คืนนี้นะครับแต่ว่าเดี๋ยวช่วงหน้าเราจะมีมินิคอนเสิร์ตนะครับจากเจมส์ทรินิตี้แล้วก็น้องมิลลี่ด้วยนะครับพร้อมกับเปิดตัว Last Idol คนแรกของ Lazada รับรองว่า ฟินแน่นอนแต่จะเป็นใครต้องรอติดตามกัน เบรกหน้าครับ เราจะมาเขาน์ดาวน์กันสู่ Lazada Mid Year Super Sale ช็อปจุใจลดใหญ่กลางปีพักกันสักครู่เดียวครับ
ชนะเว้ยชนะเว้ยชนะเว้ย